ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะที่คุณหมอซีเป็น Stroke ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหก
ได้สัมภาษณ์นะคะปาฏิหาริย์พิชิต
Stroke ครับ
นิตยสารแพรวนะคะเรื่องราวแบบละเอียดยิบนะคะตั้งแต่คุณหมอซีเป็น Stroke วินาทีแรกจนแบบครบหนึ่งปีนะคะแบบไม่มีตัดเลยละเอียดมากทุกคน
นะ วันนี้จะเอาหัวข้อหนึ่งมาให้ดูตัวอย่างนะเออ
ใครอยากให้คุณหมอซีอ่านให้ฟังนะกดเบอร์หนึ่งมาเลยนะคะ
ใช่ระเบิดเวลาชีวิตผมจบทางด้าน anti aging ใช้ชีวิตแบบ healthy มาตลอดดูแลตัวเองออกกำลังกายควบคุมเรื่องอาหารการกินจนถึงอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรู้สึกว่าสุขภาพแข็งแรงมากๆไม่เคยป่วยถึงขั้นต้องแอดมิดโรงพยาบาล
อืม จริงๆไม่ใช่แค่เรื่อง admit นะไปหาหมอไม่เคยไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่า
<laughs> คือไปหาหมอ โอ พี ดี อ่ะนึกออกมาเออก็ไม่เคยเลยนะทุกคน
ใช่ ใช่ช่วงที่หญิงกับลูกๆติดโควิดผมเป็นคนเดียวในบ้านที่รอดผลการตรวจสุขภาพประจำปีระดับน้ำตาลไขมันคอเลสเตอรอลทุกอย่างปกติรวมทั้งคลื่นไฟฟ้าหัวใจและวิ่งสายพานก็ปกติแล้วมันมีระเบิดชีวิตครับ
เออยังไงระเบิดตุ้มตามยังไง
กระทั่งช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วผมพาครอบครัวไปพักผ่อนที่บ้านเขาใหญ่
อืม
เช้าวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก ผมไปว่ายน้ำกับน้องอินดี้ลูกชายคนที่สามตอนบ่ายกลับมาเตรียมสไลด์งานสอนออนไลน์เรื่องการฉีดฟิลเลอร์กับทีมแพทย์บ่ายสามออกกำลังกายเบาๆอีกรอบด้วยการกระโดดแทมโพลีนจากนั้นพาลูกไปเตะฟุตบอลตอนกลับเข้าบ้านนะครับก่อนที่ผมจะอาบน้ำหญิงเรียกให้มากินข้าวด้วยกันก่อนคุณหญิงซึ่งอยู่ในเหตุการณ์รับช่วงเล่าต่อว่าซีโทรศัพท์ไปหาพี่ชายซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆเพื่อชวนมากินข้าวด้วยกันแล้วก็วางสายพอนั่งกินข้าวไปได้
อืม
สามสี่ คำอยู่ๆเขาก็โทรศัพท์ขึ้นมาโทรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พูดคำว่า บี แล้วก็เงียบไปก่อนวางโทรศัพท์ลงหญิงไม่ได้สนใจหยิบหมูปิ้ง <laughs> มาใส่จานเขาแล้วก็แซวว่ากินมันหมูบ้างนะจะได้มีไขมันเพราะเขาไม่ชอบกินของมันหรือของปิ้งย่างเลยเขานั่งนิ่งตอนนั้นนึกว่าคงงอนที่เราแซวพอถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรเขาหันมามองแต่ไม่พูดน้องที่ยืนอยู่ด้วยกันเห็นผิดสังเกตก็เข้ามาเขย่าแขนปรากฏว่าแขนร่วงตกมาข้างตัวตอนนั้น
เฮ้ยอ่านเองนะ
เอ่อตอนนั้นเอ่อหญิงรู้สึกได้ว่าเขาพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่พูดออกมาไม่ได้ตาเขามองอยู่เห็นเขาพยายามเคี้ยวอาหารหญิงก็พูดเสียงดังโดยอัตโนมัติว่ากลืนลงไปเดี๋ยวนี้เพราะกลัวอาหารจะติดคอน้อง
จริงได้ เออ
ที่มีแฟนมาด้วยเป็นพยาบาลดูแลผู้ป่วย Stroke พูดขึ้นมาทันทีว่าพี่ซีเป็น Stroke แน่นอนหญิงจึงบอกให้น้องช่วย กันอุ้มซีขึ้นรถโรงพยาบาล
ใครที่อยากรู้ละเอียดละเอียดนะทุกคนอ่ะลองไปหาอ่านดูได้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวโดยละเอียดเนาะเพราะว่าหญิงเชื่อว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลย แล้วอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังมากๆอาจารย์ปราณพูดถึง ก็คือว่าคนส่วนใหญ่ในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยจะระวัดระวังตัวใช่ไหมกินยาที่หมอบอกเป๊ะคุมทุกนู่นทุกนี่ทุกนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นปรากฏว่าตัวเลขที่โอกาสเกิดซ้ำสามปีหลังจากนั้น
ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ ตัวแรกคุณหมอซีก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมแบบ มันถึงเยอะนะ อันนี้ใครที่มีผู้ป่วย Stroke ที่เราดูแลอยู่นะคะ หรือว่ามีคนใกล้ตัวใช่ไหมหลังจากครบหนึ่งปีไปแล้ว เราต้องซีเรียสเรื่องของการดูแลตัวเอง
ใช่
ยิ่งกว่าเดิมไปอีก
กินยา
เพราะว่าโอกาสเกิดซ้ำมันเยอะอ่ะ
ออกกำลังกายอืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะคะ